โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยครับ เป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่มันมาก ๆ นะครับ พลิกไปพลิกมาเชลซีพลิกมาชนะแมนยู 4-3 ในช่วงที่ต่อเวลา ออกไป 8 นาทีในช่วงทดเวลานั้นเนี่ยแมนยูยังนำอยู่เลยนะครับ พอหมดช่วงทด เชลซีดันมาได้ 2 ประตูโอ้โหสุด ๆ จริง ๆ นะครับ วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมคู่นี้กันนะครับ อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับ การวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้ รวมไปถึงเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower จาก New เจริญฟาร์มาซูติคอลนะครับ1ซองผสมไว้ใน1แก้วรับประทานได้เลยนะครับ กับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower แล้วก็ฝากไว้กับบริษัท AI Striker นะครับบริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แบรนด์แรกที่เราเข้ามาคือแบรนด์ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เคสหรือว่า power supply ก็ฝากกันเอาไว้นะครับ Be Quiet แบรนด์คุณภาพจากประเทศเยอรมนีนะครับ ตอนนี้ก็เรามีเคสชื่อรุ่นว่า Pure Base 500DX ใครที่อยากจะหาดูก็ติดต่อกับทาง JIB ได้เลยนะครับ รวมไปถึง Banana Equip ก็มี Pure Base 500DX นะครับ รวมไปถึงใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Be Quiet ก็สามารถที่จะทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของ AI Striker กันได้เลยนะครับ มาคุยกันเลยนะครับ เกมนี้โอ้โหต้องใช้คำว่า อารมณ์มันพลิกไปพลิกมาเชลซีนำ 2-0 แมนยูยิง 3 ประตูรวดแซงกลับมาชนะ 3-2 ช่วงทดเวลา 8 นาที แมนยูเก็บบอลทุกอย่างมันดูทุกอย่างมันจะเป็นใจกับแมนยูอยู่แล้ว โดนทีเด็ดของมาดูเอเก้ไปเรียกจุดโทษได้ เชลซีกว่าจะได้ ยิงจุดโทษปาเข้าไปนาที 90 บวก 10 นาที 90 บวก 11 มาได้ประตูชัย 4-3 โอ้โห เป็นเกมที่ ใครไม่ได้ชมนี่ต้องบอกว่า โอ้โห พลาดเลยจริง ๆ นะครับ การจัดทัพกันก่อนนะครับ เชลซีไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยนะครับ ผู้เล่นของพวกเขาก็เป็นชุดเดิม ประตูก็ใช้เพโตรวิช แนวรับก็มีมาโลกุสโต แบ็คขวา แบ็คซ้ายคูคูเรยาคู่เซนเตอร์ก็เป็นทางด้านของดิซาซี่จับคู่กับบาดิชิล กลางรับก็มีทางด้านของไคเซโดเล่นร่วมกับเอนโซเฟอร์นันเดส คอนเนอร์กาลาเกอร์เล่นเป็นตัวรุกนะครับ แล้วก็ขนาบข้างด้วยโคพาเมอร์ แล้วก็มิเฮโลมูดริก หน้าเป้าก็เป็นแจ็คสัน ส่วนแมนยูครับ ปัญหาในเกมรับมีเยอะเหลือเกินนะครับ ยังโชคดีที่วารานออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเล่นคู่กับแม็กควายได้ เกมนี้ให้วานบิซาก้าเล่นแบ็คขวานะครับ แล้วก็โยกเอาดาโลมาเป็นแบ็คซ้ายก็สลับกันอยู่ 2 ฝั่งนี่แหละครับ 2 คนนี้กลางรับเป็นคาเซมิโลแล้วก็ให้บูโน่เฟอร์นันเดสกับคอปปี้เมนูเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวพึ่งงานตรงกลาง แล้วก็ปีก 2 ฝั่ง เกมนี้ให้แอนโทนีเล่นตัวจริงนะครับ เป็นตัวจริงครั้งแรกของแอนโทนีในปีนี้เลยนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกของแมนยูแล้วก็ทางซ้ายก็ให้กานาโชเล่น หน้าเป้าเกมนี้เป็นลาสมุสฮอยลุนนะครับ เกมเริ่มต้นขึ้นมาเชลซีเริ่มต้นได้ดีกว่าครับ แล้วก็ มาได้ 2 ประตูนำเร็วเลยครับคอนเนอร์กาลาเกอร์ยิงประตูแรกให้เชลซีนำตั้งแต่ 4 นาทีแรก หลังจากนั้นแมนยูไปเสียจุดโทษครับแอนโทนีไปทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษไปทำฟาวล์ในจังหวะที่ความจริงพอนำ 1-0 นะเกมของแมนยูเนี่ยยกระดับเกมขึ้นมาได้ด้วยนะครับแต่ว่าพวกเขาดันไปพลาดโดนจังหวะฉาบฉวยของเชลซีแล้วก็ไปเสียจุดโทษโดนโคพาเมอร์ยิงไล่ยิงหนีเป็น 2-0 แต่ก็เป็นความผิดพลาดของเชลซีแหละครับทางด้านของไคเซโดไปพลาดจ่ายบอลเข้าทางกานาโชยิงให้กับแมนยูไล่มาเป็น 1-2 แล้วหลังจากนั้นแมนยูก็ดู เล่นดีขึ้นมาได้ประตูตีเสมอ 2-2 จากบรูโน่เฟอร์นันเดสพอในช่วงครึ่งเวลาหลังแมนยูมาได้ประตู 3-2 อีกครับ จากจังหวะได้ยิงของกานาโชลูกนี้ต้องชมความจริงเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องของนั้นไปนะฮะพอนำ 3-2 ทุกอย่างมันก็เหมือนจะเข้าทางแมนยูแล้วแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปมาได้2ประตูในช่วงทดเวลาแมนยูเกือบจะครองทุกอย่างได้หมดแล้วแต่ก็มาพลาดท่าไล่เรียงไปทีละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าแมนยูโชคร้ายจริงๆนะครับพวกเขาเสียผู้เล่นหลายคนมากในเกมนี้เนี่ยแน่นอน 11 คนแรกอย่างที่บอกไปนะครับพวกเขาไม่มี คู่เซนเตอร์อย่างลิซโดมาติเนสแล้วก็ลินเดเลฟที่เจ็บเล่นไปประมาณสัก 44-45 นาที ราเฟลวารานเจ็บอีกพอวารานเจ็บครึ่งหลังก็ต้องเปลี่ยนเอาแม็กโทมิเนลงมาเล่นเอาขอไปเปลี่ยนเอาแม็กควายลงมาเล่นแม็กควายขอไปผมเพี้ยนใหญ่ละเปลี่ยนเอาทางด้านของจอห์นนี่อีแวนส์ลงมาเล่นพอจอห์นนี่อีแวนส์ลงมาเล่นได้ไม่นานครับ ทีมก็ต้องเปลี่ยนเอาอีแวนส์ออกอีกเพราะว่า ดันไปมีปัญหาการบาดเจ็บอีกดังนั้นหมายความว่า ทีมเนี่ย คือ แนวรับมันต้องใช้แบบคัมวาล่าเป็นเด็กดาวรุ่งลงมาแทนจอห์นนี่อีแวนส์ตั้งแต่นาที 66 จริงตอนอีแวนอยู่ในสนามเขาก็ทำได้ดีในหลายครั้งนะครับดักบอลสวยๆได้แต่พอเปลี่ยนมาเป็นคัมวาล่า มันกลายเป็นแมนยูที่ขึ้นนำนึกออกไหมพอหลังจากนั้นแมนยูก็พยายามเน้นเกมให้มันเขาเรียกว่าเสถียรมากขึ้นอ่ะคนที่เริ่มหมดแรงผู้เล่นอย่างคาเซมิโร่หมดแรงก็ส่งพวกแม็กโทมิเนลงมาในช่วงท้ายเนี่ยก็ส่งทางด้านของ เมสันเมาส์ลงมาช่วยอีกคนหนึ่งด้วย เมสันเมาส์ลงมาก็พอจะเก็บบอลได้พอมาทำอะไรได้แต่สิ่งที่เป็นปัญหาของแมนยูก็คือ ก็ต้องบอกว่าสมาธิเลยครับ อย่างเกมที่เสียประตูเนี่ยจุดโทษ2จุดโทษมันก็มาจากความผิดพลาดรายบุคคล ขณะที่ลูกประตูชัยลูกประตู 4-3 ของเชลซีเนี่ย หลังจากที่แมนยูโดนตีเสมอไม่กี่อึดใจดูเหมือนว่าสมาธิผู้เล่นนั้นหลุดไปเลยนะครับในจังหวะ 4-3 เนี่ยเป็นลูกเตะมุมของเชลซีแล้วแบบเราเห็นได้ชัดเลยอย่างที่ผมบรรยายแล้วผมก็บอกอยู่ว่าผู้เล่นแมนยูชี้กัน 4-5 คนว่าเฮ้ยเห็นโคพาเมอร์ว่างอ่ะแต่ชี้เนี่ยไม่รู้ชี้บอกใครสุดท้ายคนที่วิ่งมาคือเมสันเมาส์เมสันเมาส์เป็นหนึ่งในคนที่ชี้บอกด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยมีตัวว่าง แต่เนี่ยพอมาช้าแล้วก็กลายเป็นว่าสร้างโอกาสให้โคพาเมอร์มีพื้นที่แล้วก็ยิงได้ พูดถึงเกมโดยรวมวันนี้นะครับถามว่าเชลซีเนี่ยผมว่า โอเคแหละมันมีความผิดพลาดเฉพาะตัวที่มันเกิดขึ้นทำให้ทีมเสียประตู อย่างความผิดพลาดของไคเซโดเองรวมไปถึงผมว่าไอ้ลูกที่กานาโชหม่งนะผู้รักษาประตูอย่างเพโตวิชความจริงเป็นประตูที่ผมชอบนะฮะช่วงหลัง เราเริ่มเห็นความผิดพลาดของเขามากขึ้นอย่างเกมนัดที่แล้ว ประตูตีเสมอของทางด้าน ทีมอย่างเบอร์ลี่ลูกง่ายๆก็รับพลาดมาเกมนี้ผมว่าจังหวะของแอนโทนีที่เปิดไซด์ก้อยมาเขาก็ออกมาในจังหวะที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่โอเคแหละสิ่งที่เชลซีโดยเฉพาะโปเชติโน่ทำได้ดีผมว่าพวกเขารู้จักวิธีเล่นงานแมนยูเนี่ยมีปัญหาเยอะมากกับพื้นที่หน้าเกมรับด้วยความที่พวกเขาให้คาเซมิโร่ยืนกลางรับต่ำคนเดียวนะครับแล้วก็คอปปี้เมนูกับบรูโน่เฟอร์นันเดสเหมือนจะขยับเดินขึ้นมาสูงอ่ะมันทำให้ เชลซีอาศัยช่องโหว่ตรงนี้แล้วคาเซมิโร่สภาพตอนนี้มันก็ไม่ใช่เป็นคาเซมิโร่ที่แข็งแรงแบบเอาคนเดียวอยู่แล้วอ่ะโอ้โหตรงนั้นตรงนี้เชลซีเล่นงานได้เยอะมากเพียงแต่ว่า ก็ต้องชมว่าแมนยูเองก็ช่วยกันบล็อกในจังหวะหน้าปากประตูได้หลายครั้ง แล้วก็เชลซีก็ขาดความเฉียบขาดกับผู้เล่นบางคนอย่างแจ็คสันแล้วก็ยังรู้อยู่แล้วว่า ก็3วันดี4วันไข้อ่ะวันไหนไม่ใช่วันที่ดีของแจ็คสันก็มีปัญหาแบบนี้นี่คือสิ่งที่แมนยู มีปัญหาเลยนะครับแล้วทำให้ หลักๆก็คือพวกเขาเลยโดนยิงแต่ละเกมแต่ละเกมเนี่ยเยอะมากอย่างเกมนี้ถ้าดูสถิติหลังเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้ คุณโดนคู่แข่งยิงไปถึง28ครั้งอ่ะ นี่เป็น ต้องบอกว่าเกมที่7ใน8เกมหลังสุดที่แมนยูโดนคู่แข่งยิงเกิน20ครั้งนะครับ และเท่ากับทีมอันดับสุดท้ายอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปแล้วที่จำนวนนัดที่โดนคู่แข่งยิงเกิน20ครั้งอ่ะ แต่ก็โอเคแหละเกมนี้มันดีตรงที่ว่ามันก็สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะนะแมนยูสร้างสรรค์โอกาสได้ถึง19ครั้งนะครับขณะที่เชลซีเองเนี่ย ก็ ค่อยๆหาโอกาสของตัวเองแต่สิ่งที่เชลซีมีอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวสำรองที่ลงมาเนี่ย มีความสด นี่ก็ต้องชมโปเชตติโน่นะครับการให้มาดูเอเก้ลงมามีความสดเซอร์ลิงลงมามันก็กดดันเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ แมนยูเองถ้าจะว่าไป หลายๆเรื่องก็ ผมยังอยู่ในฝ่ายที่เห็นใจเอริกเทนฮากนะ คือ เซนเตอร์เจ็บกี่คนนะ2ไปแล้วก่อนหน้านี้มาอีก2ในวันแข่ง เซนเตอร์ตัวที่6อ่ะถึงลงสนามมาคู่กับแม็กควายอ่ะมันก็ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแบ็ค2ฝั่งเป็นแบ็ค ข้างเดียวกันที่ต้องสลับกันเล่น ดาโลต้องมาเล่นข้างที่ไม่ถนัดอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เนี่ยแต่ผมว่าเกมนี้มันคือเกม ที่น่าคือจะบอกว่าน่าผิดหวังมันเป็นน่าผิดหวังเพราะว่ามันนำอยู่ดีถูกไหมน่าเห็นใจมากกว่าโดยเฉพาะกับแฟนแมนยูนะครับคือแบบโอ้โหคุณกำลังจะเก็บ3คะแนนอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายคุณมาไม่มีแต้มเลยอะไรแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าเชลซีเองก็จะขยับขึ้นมาลุ้นคือตอนนี้แน่นอนแหละแมนยูกับอันดับ5คงไม่ง่ายหรอกกับการจะขยับขึ้นไปถึงอันดับ5นะครับพออันดับ6แมนยูที่อยู่ทุกวันนี้พวกแมนยูแล้วทีมตามมาเนี่ยผมว่า สนุกแน่นอนนะครับ เพราะอันดับ 6 7 ดีไม่ดีอาจจะไปถึง 8 ด้วยซ้ำไปอาจจะได้ไปถึงฟุตบอลเล่นในฟุตบอลยุโรปอ่ะมันก็ทำให้การแข่งขันตรงนี้สูงเชลซีเองการชนะในวันนี้ก็จะทำให้พวกเขามองถึงการไปเล่นยุโรปได้ชัดเจนขึ้นนะครับหลายๆอย่างสถิติในเกมนี้น่าสนใจนะครับผมหยิบยกมาพูดถึงกันหน่อยโคพาเมอร์ที่ทำแฮตทริกได้ นี่เป็นอายุแค่ 21 ปีกับอีก 334 วันนะครับเป็นคนที่ 200 นะฮะเป็นคนที่ 200 ที่ยิงแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็เป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดคนที่ 3 ที่ยิงมากกว่า 3 ประตูได้ใน 1 เกมในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดนับอายุเนี่ยเด็กสุดก็คือลูกากูยิงแฮตทริกใส่แมนยูในอายุแค่ 20 วันกับอีก 6 เดือน ขณะที่เดวิดเบนลี่นะครับยิงใส่แมนยูอายุ 21 ปีกับอีก 158 วันในกุมภาพันธ์ปี 2006 ช่วงเวลาครับช่วงเวลาที่ห่างกันระหว่างลูก 3-3 ลูกจุดโทษตีเสมอกับลูก 4-3 ของโคพาเมอร์ แค่ 81 วินาทีเท่านั้นเองนะครับที่เป็นช่วงเวลาความห่างของประตูที่ 3 แล้วก็ประตูที่ 4 วันนี้ฮะ ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเริ่มนับ ปี 2015-2016 มีแค่ 2 แมตช์ที่ โอกาสยิงรวมทั้ง 2 แมตช์ โอกาสยิงรวมทั้ง 2 ทีมเกินกว่า 47 ครั้ง หมายถึงว่ายิงรวมกัน 2 ฝั่งนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นกับเชลซีใน 2 นัดหลังสุดเลยนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยเจอเบอร์ลี่เขาสร้างโอกาสยิงรวมมา 2 ฝั่งไป 51 ครั้งเกมนี้ 47 ครั้งนะครับ โอ้โหก็ถือว่าถ้ามองตรงนี้ก็จะมองว่าพลังในเกมรุกของเชลซีนี่ความจริงก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่สร้างโอกาสได้เยอะแค่ขาดความเฉียบขาดนะครับพูดถึงโคพาเมอร์ที่ยิงจุดโทษให้กับเชลซีหน่อยนะครับน่าสนใจตรงที่ว่าโคพาเมอร์ตอนนี้เขายิงจุดโทษ 8 ครั้ง เข้าทั้ง 8 ครั้งนะครับ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมี 2 คนที่ทำได้ดีกว่าเขาคือ ยายาตูเร่ยิงจุดโทษเข้าทั้ง 11 ครั้งดิมิทาเบอร์บาตอฟยิงจุดโทษเข้าทั้ง 9 ครั้งนี่เป็น 2 คนรวมโคพาเมอร์อีกก็เป็น 3 คนที่จุดโทษ 100% ในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ก็นั่นเป็นเรื่องของสถิติที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นเกมที่ผมว่ามันสุดๆแฟนแมนยูมีทุกอารมณ์อ่ะโดนก่อนคงเซ็งกลับมา 3-2 คงเอาวะมันกลับมาแล้วทุกอย่างมันเหมือนจะชนะอยู่แล้วน่าเห็นใจสุดๆส่วนแฟนเชลซีก็คงจะคึกคักสุดๆนะครับกับโมเมนตัมที่กลับมาได้ในเกมนี้ passion ต่างๆที่ผู้เล่นแสดงออกมาในช่วงท้าย ก็ถือว่าเป็นยอดเกมพรีเมียร์ลีกนัดหนึ่งเลยทีเดียวครับ